สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 11 มิถุนายน ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในเช้าวันนี้ก็เป็นนัดที่ 16 คู่แรกก็แข่งขันกันในเวลาตี 3 นะครับ โบลิเวียจะพบกับชิลี คู่ถัดมาก็จะแข่งขันกันในเวลา 6 โมงเช้านี้นะครับ อุรุกวัยจะพบกับเวเนซุเอลา เวลา 7 นาฬิกาอาร์เจนตินาจะพบโคลอมเบีย เวลา 7 นาฬิกา 45 บราซิลจะพบปารากวัย และเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเปรูก็จะพบกับเอกวาดอร์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟกันบ้างนะครับ ในเช้าวันนี้ก็เป็นนัดที่ 4 และก็นัดที่ 5 คู่แรกก็แข่งขันกันในเช้ามืดนี้นะครับ เวลาตี 2 เซนต์คิตส์จะพบเกรเนดา คู่ถัดมาก็แข่งขันกันในเวลาตี 3 คิวบาจะพบเบอร์มิวดา เวลาตี 5 เฮติจะพบคูราเซา เซนต์ลูเซียจะพบบาเบโดส เวลา 6 นาฬิกาโดมินิกันจะพบโดมินิกา จาเมกาจะพบกัวเตมาลา เวลา 7 นาฬิกาปานามาจะพบนิการากัว ไกอานาจะพบมอนเซรัต เวลา 8 นาฬิกาคอสตาริกาจะพบตรินิแดด เปอร์โตริโกจะพบเซนต์วินเซนต์ เอลซัลวาดอร์จะพบซูรินาม และเวลา 9 โมงเช้านี้ฮอนดูรัสก็จะพบแอนติกา โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติในเช้าวันนี้นะครับ เวลาตี 4 นิวซีแลนด์จะพบยูเครน เวลา 7 โมงเช้านี้สหรัฐอเมริกาจะพบสวิตเซอร์แลนด์ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีแคนาดาจะพบไอวอรี่โคสต์ และเวลา 8 นาฬิกาเม็กซิโกจะพบกับตุรกี โปรแกรมฟุตบอลโคซาฟาคัพในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เวลา 20 นาฬิกาบอตสวานาจะพบแซมเบีย และเอสวาตินีจะพบแทนซาเนีย และโปรแกรมฟุตบอลยูโร U-21 ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 เวลา 23 นาฬิกาสโลวาเกียจะพบสเปน เวลาตี 2 อิตาลีจะพบโรมาเนีย โปรตุเกสจะพบฝรั่งเศส และโปแลนด์จะพบกับจอร์เจียนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ